คุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดี
อา
ก็เล่าเหมือนกันเล่านาทีสุดระทึกเหมือนกันหูเคยนั่งเครื่องบินลำนี้มาก่อน
ครับ
เมื่อปีหกสามแล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็กำลังคิดว่าจะต้องเดินทางไปเสาร์อาทิตย์กับเครื่องบินลำนี้แต่ไม่ได้ไปโชคดี
โอ้โฮครับ
คุณผู้ชมคะคุณบุ๋มเล่ากันเลยค่ะว่าประสบการณ์สุดระทึกค่ะจากกรณีนะคะเครื่องบินตกของบริษัทไทยไฟอิงเซอร์วิสจำกัดเที่ยวบินนะคะ ที เอฟ ที สองศูนย์เก้า แบบเครื่องเอสนาคาราวาน ซี สองศูนย์แปด ที่หกตอเขาดินนะคะอำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราโดยมีจำนวนผู้โดยสารเจ็ดคนและก็นักบินสองคนซึ่งคุณบุ๋มปนัดดาก็ได้เล่าประสบการณ์ที่ตนเคยนั่งเครื่องบินลำเล็กดังกล่าวนะคะเมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ว่าการเดินทางนั้นจะต้องทำการจองโรงแรมที่พักก่อนโดยโรงแรมดังกล่าวเนี่ยเป็นโรงแรมระดับหกดาวตอนนั้นที่ตนจองนะคะค่าห้องพักต่อคืนก็อยู่ประมาณหลักแสนกันเลยทีเดียวสำหรับการเดินทางนั้นนะคะจะเดินทางโดยเครื่องบินเพื่อไปยังเกาะไม้ชีไม้ซีนะคะซึ่งจะต้องเดินทางเนี่ยไปขึ้นเครื่องที่สุวรรณภูมิ
ครับ
โดยเครื่องบินลำดังกล่าวเนี่ยสามารถนั่งได้ประมาณเก้าที่นั่งรวมถึงนักบินด้วยอ่านี่นี่นี่นะเธอมีภาพนะคะ
โอ้ ครับ
โดยการเดินทางครั้งนั้นจู่ๆก็เจอฝนตกลงมาอย่างหนักซึ่งตอนแรกที่ออกเดินทางกับกัปตันเนี่ยประกาศว่าวันนี้อากาศดีมากอ่าแต่เมื่อเดินทางไปจนจะถึงที่หมายฝนเกิดเทลงมาอย่างหนักแล้วก็ลมกรรโชกแรง
ครับ
และขณะนั้นนะเครื่องกำลังจะลงพอดีแต่เครื่องเนี่ยมีอาการส่ายไปส่ายมาค่อนข้างรุนแรงอู้เวียงไปเวียงมาทุกคนก็ตกใจ
อืม
อ่าแต่สุดท้ายแล้วก็สามารถลงสู่พื้นดินได้อย่างปลอดภัยเธอก็ทั้งตื่นเต้นทั้งเสียวทั้งอะไรตอนนั้นน่ะนั่งภาวนาโอ้ตาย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 เกิดอะไรขึ้นน่ะเวียงไปเวียงมาในขณะนั้นน้ำถูน้ำตาก็ไหลบางคนข้างๆโอ้ฉันจะรอดไหมนี่ฉันจะรอดไหมนี่
อ๋อไอ้ เออๆ อ๋อ นี่ลำนี้เลยเหรอ?
อ่าลำนี้นะคะแต่สุดท้าย้ค่ะก็ปลอดภัยนะคะ
โอ ครับ
กัปตันนำเครื่องลงอย่างปลอดภัยเลยค่ะ
อืม
นอกจากนี้คุณบุ๋มปนัดดายังบอกอีกว่าที่ตกใจจริงๆคือเสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยตนกำลังจะจองเครื่องบินลำนี้เพื่อพาน้องอเล็กซ์ไปนั่นเองนะคะ
อืม
ทั้งนี้เนี่ยตนขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสียในเหตุการณ์นี้ด้วยค่ะเอาเรามีเสียงคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีนะคะไปฟังกันนะคะ
ครับ อืม
ตั้งแต่ปี หกสาม คือรีสอร์ทนี้เนี่ยจะเป็นรีสอร์ทรีสอร์ทหรูอะนะคะที่เขาบังคับให้เราต้องขึ้นเครื่องบินของเขาจากสุวรรณภูมิไปลงไปลงที่เกาะไม้ซีเฉพาะรีสอร์ทนี้เท่านั้นค่ะเขาเป็นรีสอร์ทแบบหกดาวค่ะแล้วก็เป็นรีสอร์ทที่เวลาคุณไปมาลดีฟคุณไปประเทศไหนถ้าเกิดเป็นเขือเนี่ยเครือเขาเนี่ยจะภาพเหมือนกันหมดเลยการตกแต่งคล้ายๆกันก็ค่อนข้างจะหรูคืนละแสนอะเอาเฉลี่ยก็ราคาประมาณนั้นเนาะที่ทุกคนทราบราคากันดิฉันอะเคยไปตอนปีหกสามนั่นคือไปถ่ายแบบก็ไปกับทีมงานก็คือมีไปกับผู้จัดการแล้วก็ผู้ช่วยอีกหนึ่งคนเอ่อในในเครื่องบินลำนี้ก็จะแบบนั่งได้ประมาณเก้าคนวันที่ผมไปตอนแรกเนี่ยอากาศดีค่ะ กัปตันก็ประกาศว่าอากาศดีแต่ผลปรากฏว่าตอนที่เครื่องบินกำลังจะลงดิฉันเนี่ยก็เลยเซลภาพวิดีโออ่ะวิดีโอตัวเองเหมือนกับดาราคนอื่นนะคะที่แบบเราจะต้องเก็บบันทึกการเดินทางเนาะบนภาษาไปรีสอร์ทหรูเนาะก็เก็บภาพไว้อะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่คิดว่าจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นก็คือฝนตกหนักมากค่ะหนักจนกระทั่งหน้าต่างด้านข้างเนี่ยเราไม่เห็นวิวอะไรเลยมันกลายเป็นสีเทาไปหมดเลยค่ะแล้วเครื่องบินมันลำเล็กผลปรากฏว่ามันส่ายค่ะคือก่อนที่จะลงเนี่ยเครื่องมันส่ายอย่างนี้เลยค่ะจนหมูตัวหมูเองอ่ะก็กระแทกแต่วันนั้นเนี่ยที่ยังหัวเราะได้เห็นในคลิปอ่ะเป็นเพราะว่ามันใกล้พื้นแล้วแล้วเราเชื่อว่ากัปตันน่าจะเอาอยู่แล้วกัปตันก็เอาอยู่จริงๆแต่มันส่ายค่ะอย่างที่เห็นในคลิปเลยค่ะมันปึ้งปึ้งปึ้งอย่างเงี้ยดีนะที่ใส่ safety belt แล้วแล้วเราอ่ะไม่ได้แบบลอยออกไปนะคะแต่ถามว่าคนที่เหลือ คือทีมงานผู้จัดการบุ๋มคือนั่งร้องไห้ไปแล้วค่ะ ไม่เหลือเลยค่ะแล้วก็กลัวการขึ้นเครื่องบินเล็กอีกเลยก็คือไม่เอาอีกแล้วแต่ที่ที่ที่ตกใจคือเพราะจริงๆแล้วเสาร์อาทิตย์นี้กำลังจะจอง พาอเล็กซ์ไปอยากจะแสดงความเสียใจกับครอบครัวที่สูญเสียด้วยนะคะคงไม่อยากมีใครสูญเสียในนั้นก็ขอแสดงความเสียใจกับทุกครอบครัวที่สูญเสียด้วยค่ะ
อืม
นี่นะฮะแล้วก็ถือว่า
นะคะ อืม
เอ่อเธอก็มาเล่าอดีต
ใช่ค่ะ
ว่า ใช้บริการเครื่องบินลำนี้กับผู้ประกอบการรายนี้
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ก็จะใช้อีกใช่ไหม
ค่ะ คือประสบการณ์จริงประสบการณ์ตรงของเธอนะแต่ครั้งนี้ก็รอดมาได้อืมค่ะ
เออ อ่า รอดมาได้ แล้ววันนี้มันก็มีการแชร์ภาพ
ค่ะ
กัปตันนะ
ค่ะ
เป็นเอ่อน่าจะอยู่ในวงการบันเทิงด้วย
อืม
เออขอแสดงความเสียใจด้วยแล้วกันนะฮะ
ค่ะเออ นะ
เอ่อกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ
ค่ะ
อ่ะส่วนสาเหตุเดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่คลี่คลายให้ชัดเจน แล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ